พี่กดกดล็อกประตูให้หน่อยครับ โอเค ไปตัวนี้ ตัว status มันเนี่ย มันจะ มีเสียง สิบครั้ง เพราะเดี๋ยวบางทีไปแล้วจะสงสัยว่าทำไมปิด ล็อกรถแล้วมีเสียง มันจะดังประมาณนี้ครับ สิบครั้งแล้วก็จะ status มันจะกลายเป็นไฟกระพริบ ถ้ามองจากกระจกก็จะเห็นอยู่ นี่ถ้ามีคนมาเปิดประตูเนี่ย อ่า โดยที่ไม่ได้กดปลดล็อกครับ มันก็จะร้อง ประมาณนี้ อ่า พอกดปลดล็อก welcome light ก็จะติดให้ ไฟ status แล้วก็ไฟหรี่รอบคัน ทีนี้ coming home coming home ยื่นยื่นกุญแจไว้ในรถให้หน่อยครับ เดี๋ยว test coming home ให้ เพราะว่า ในรถ อ่า coming home ก็คือ เราสตาร์ทรถอยู่ เราดับเครื่อง แล้วเรายกไฟไฟสูงเนี่ย โยกมาทีหนึ่ง อ่าไม่ทันละ เมื่อกี้มันมี